สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel พี่น้อง มาพี่น้องมา ก้อยปลาพี่น้อง เบิ่งหั่นไว้เรียบร้อย ก้อยปลาอีตู่ ก้อยปลาอีก่ำ เอา น้องสาวจัดการให้เด้อพี่น้องมื้อนี้ เอา
สวัสดีค่ะ
ทักทายพี่ทักทายน้อง บ่าวท้าวคือเว้าถืกเว้าผิดเนาะ <laughs> มาพี่น้องมา ก้อยใส่มดแดง จัดการให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย เบิ่งพุ้นน่ะ เอาลงใส่หม้อเลย โอ้ย ก้อยเบิด ก้อยเบิดเลย บ่ต้องใส่ถุงมือ เฮาเอาแบบบ้านๆ ก้อยใส่มดแดงพี่น้อง เอามดแดงมา บ่พอก็ใส่บักนาวไปซั่นล่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ มดแดงซาวใส่อันนี้ไว้ มาคั้นน้ำคาวมันออกจักหน่อยพี่น้อง เอาน้ำคาวไปใส่น้ำต้ม มาเบิ่งวิธีการคั้น วิธีการก้อยนำกันพี่น้อง โอ้ย แมงหมี่ก็ได้ <laughs> หลาย เนี่ย ฝนตกมา ฝนบ่ตกแล้วก็เริ่มมาแล้วพี่น้องบัดนี้ แมงหมี่
แม่เป้งพร้อม
แม่เป้งบ่ อันนี้คั่วพุงมันนะครับ เฮ็ดแจ่วขี้เอาไว้คุย <laughs> กินเบิดพี่น้อง อู เขาเอิ้นว่าอูขี้ปลาเนาะ ทางบ้านบ่าวท้าวก็ได้ บรรยากาศแดด อุ้ย มีไข่อยู่ตัวนี้ แต่ว่าไข่บ่ตรงเนาะ
นี่เด้ มีเรื่อง
เออ มีแม่เป้งนำ เอา
ไข่ เอา ใส่
จัดการเลย เอามดแดงนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็เอาเกลือใส่ลงไปนำ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อีหยังล่ะคือ เออ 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 ฮะ
มดแดง
มดแดงกัด ใส่เกลือ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พอให้มันคั้น ให้มันพอดีคั้นได้นะ แล้วก็ซาว ซาว ซาวใส่กัน กำไปนำ ซาวไปพร้อมพี่น้อง ให้มดแดง น้ำแม่มดแดงมันออก เวลาเฮาคั้นไปนี่ น้ำนัวมันเฮาไปใส่ต้มเด้ เอาไปใส่ต้มซด เบ้ย ซาไปเฮ็ดสู่พ่อเฒ่ากินว่า ซดว่าซั่น แซ่บขี้มือ บุย บ่าวท้าวก็ได้ <laughs> ละว่าไป
แดงบ่หลาย
บ่หลายก็ใส่ดีติ บักนาวนี่ เออ เอาบักนาวใส่ แดงบ่หลายก็ใส่บักนาวพี่น้อง คันส้มบ่พอมันสิแบบมื่นลอยๆดอก ตัวนี้ มื่นลอยๆ แล้วมันก็เป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันคั้นบ่แข็งนะครับ นี่มันยังเป็นแหลวๆอยู่
มันสิบ่ฝืดในมือ
มันสิบ่ฝืดในมือ บักนาวก็หน่วยงามๆพุ้นนะ อุ้ย น้ำเป็นตาคักขนาด เบิ่งพี่น้องพุ้นนะ เอา บีบน้ำมันเบิ่ง เอ้ย
ไร้เม็ด
ไร้เม็ด บ่มีเม็ดนะรุ่นนี้ พุ้นนะ น้ำบักนาวเด้อพี่น้องนั่น คักอีหลี เอ้ย ของแท้ ของแท้ น้ำบักนาว บรรยากาศมื้อนี้แดดตัวพี่น้อง เทิงแดดเทิงครึ้ม เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งทางนอกก่อน บรรยากาศเทิงแดดเทิงครึ้ม เขียวงาม เขียวงาม บรรยากาศรอบๆเขียวงาม เบิ่ง ถ่ายทางพี้พี่น้อง อันนี้โต๊ะกระแตน้อยเพิ่นถ่ายคลิปตัวนี้ครับ เบิ่ง มันแดด มันอันนั้นทางพุ้น เอา หันกลับมาทางพี้ เป็นจั่งใด ฝืดแล้วบ่ ฝืดแล้วบ่
ยังอีกหน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง
อีกหน่วยหนึ่งบ่ เอาใส่อีกหน่วยหนึ่ง บ่มีสูตรครับพี่น้อง แบบว่าแนวใดมันอันนั้นก็ปาดใส่โลด บ่ได้มีสูตรตายตัว พุ้นน่ะ โอ้ย ออนซอนแต่น้ำบักนาวนี่นะพี่นะ อุ้ย บีบใส่แตกจวกๆ เว้ย พุ้นน่ะ เอ้ย พุ้นน่ะ คั้น สถานการณ์บีบคั้น เอาเข้าไป บ่แม่นว่าบีบซื่อๆ เด้พี่น้อง จักหน้าจักตา กัดแข้ว หน้าตาค้างหยี <laughs> ตาหยี ใส่เข้าไป
ถ้าบ่เอาคักๆ เดี๋ยวมันสิคาว
มันสิคาวเลย ขนาดเอาใส่อัน
เอาลงไว้นี่
ตัวนี้บ่ได้ถิ่มเด้พี่น้อง เอาลงไว้นี่ก่อน สิเอาไปใส่ต้มเบิ่งน้ำมันพี่น้อง น้ำที่เฮาคั้นออกมา อันนี้คือน้ำนัวๆ พี่น้อง
นัวๆ
มา เบิ่งวิธีการก้อยบาดนี้ ใส่อีหยังแหน่ โอ้ คันบ่เป็นตาเบิด อย่าใส่เบิดเด้
มันสิเคิ่งหม้อ
เคิ่งหม้อนี่ เอาออกแหน่จักปั้น
เอาออกก่อน
โตบักใหญ่พี่น้อง 2 กิโลพุ้นเด้ ปลาตัวนี้
เดี๋ยวพ่ออยากจุ
เอาไว้นี่ เผื่อพ่อเราอยากจุ
อ่ะ พอบ่
เออ เอา พอ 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 เอา ใส่เครื่องปรุงพี่น้องบาดนี้ เครื่องปรุงมีหยังแหน่ บ่ได้มีหยังหลายพี่น้อง ชูรส อันนี้ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง อันนี้ก็ข้าวคั่ว กระแตน้อยคั่วครับ บ่แม่นเมียคั่วนี่ อันนี้พริกป่นครับ ส่วนอันตัวแนวนัวนี่บ่ได้ใส่ปลาแดกพี่น้อง เกลือใส่ไปแล้วตอนคั้น เฮาก็ใส่ความนัวจากตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวถ้ามันบ่นัวก็จั่งเอาเกลือใส่อีก ใส่เข้าไปพี่น้อง เพื่อความหอม มักแบบว่าหย่ำแหย่ๆ จักหน่อยก็ใส่ข้าวคั่วที่ตำบ่แหลกแฮง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เด้อ โอ้ เป็นตาเผ็ดจั่วแท้ บ่เผ็ดก็บ่เป็นหยัง เอาอันพริกหน่วยไปกัดนำอยู่
โอ้
อีหยังอีก ไขป๋องชูรสก็จนได้หยีๆ เลย กัดแข้วกัดคาง
ไม่ได้อัดคืออัดแน่นแท้
เอา พอ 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 เอาหอมลงไปเลย คนใส่นำกันโลด
วาบเลย
หอมมีหอมซี่ หอมมันสะระแหน่พี่น้อง กับต้นหอมหรือว่าหอมบัว ถ้ามีหอมอย่างอื่นก็ใส่ลงไปนำได้พี่น้อง เอาไปใส่แจ่วนำไปนี่
ลืม ลืม
เอา เอา มา โคเล่ โคเล่พี่น้อง คันสิใส่มือก็ได้เด้อพี่น้อง คันบ่ย้านว่ามันแสบมือ เอ้ย พุ้นน่ะ คนให้เข้ากันพี่น้อง โอ้ย คักหลาย ฮะ
ผง
ผง ผง
คือยังไง
เบิ่ง เอ้า เบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง แต่ว่าแจ่วไอ้บักพริกบ่ทันพอมั้ง คือเฮ็ดแบบจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ มันต้องเผ็ดจวดๆ จักหน่อย แล้วก็มีน้ำต้มเด้พี่น้องนี่ เอาไปซดนำ เดี๋ยวเอาน้ำต้มไปซดนำ เอา ซิมเบิ่งดูบาดนี้ ให้เพิ่นซิมเองพี่น้อง ซิมได้อยู่มั้ง
ซิมน้อยๆ เด้อ บ่ซิม
เออ ซิมน้อยๆ เอาเบิ่ง เป็นจั่งใด ฮะ บ่คือ
ขาดเผ็ดจักหน่อยเด้อ
นั่น ขาดเผ็ด ขาดเผ็ดก็ใส่เข้าไปพี่น้อง โอ้ ปัดโธ่
บ่ได้ถือว่าเผ็ดแฮงเด้พริก
พริกบ่เผ็ด ไปบวช
บ่เผ็ดแฮง
บ่เผ็ดแฮง เอาใส่ นี่พี่น้อง สูตร อันใดบ่พอก็ใส่ลงไป คือสูตรปรุงไปนำ เฮ็ดไปนำ กินไปพร้อม
แล้วตัวบาด
เออ แล้วฮ้อนตัว
โอ้ หอม หอม
เอ้ย หอมข้าวคั่วโซยมาเลย เอาเบิ่งบาดนี้ ซิมเบิ่งใหม่ ซิมเบิ่งอีกดู พอแล้วบ่ นัวพอแล้วบ่ นัว ฮะ นัวพอแล้วบ่
นัวพอแล้ว
เอาเบิ่ง
แบบว่าใส่เกลือแบบพอดี
เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ไป เดี๋ยวจักหน่อย ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าว เดี๋ยวเฮ็ดแจ่ว เอาเฮ็ดแจ่วพี่น้องเบิ่งนำ เอาตัวนั้นออกไป นี่
เอาออกมานี่
แจ่ว บ่ได้ถิ่มเบิดพี่น้อง พุงปลานี่ก็เอามา
ใส่ไปนำกัน
เออ อูใส่ไปนำกัน เอาจัดเลย เอาใส่หอมลงไปก่อนก็ได้ นี่ ใส่หอม ใส่แจ่ว ใส่ข้าวคั่ว ใส่ชูรส ใส่เกลือเท่านั้นพี่น้อง ตัวนั้นเพิ่นก็ใส่น้ำปลามาแล้วเด้ เอ้ย พุ่นน่ะ
โอ้ คือเป็นก้อน
เป็นก้อน ใส่ลงไปเป็นก้อนมันจั่งได้หลายว่าติ นี่
ใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อย
ใส่ข้าวคั่วนำพี่น้อง
บ่ต้องใส่หลาย
บ่ต้องใส่หลาย เดี๋ยวจักหน่อยเอาน้ำต้มมาใส่นี่ก็ เอ้ย ซดใส่กันกับก้อยปลานี่ เอ้ย คักแล้วพี่น้อง เป็นไดพุ่น เอาเบิ่ง ขมอำลำแหละ ขี้ปลาอีตู ขี้ปลาเพี้ย ขี้ปลาก่ำ เรียบร้อยพี่น้อง เหลือหยัง เห็นบ่ บ่พอก็ใส่เกลือพี่น้อง คักบ่
ขนาดเอาบีออกได้นี่
ขมบ่ คัก
ขมอำลำ
ฮะ ขมแบบอำลำ แสดงว่าคักเติบ เอาบาดนี่
คักแล้ว
คักแล้วบาดนี้ ไปเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้ว เฮ็ดแจ่วก็แล้วแล้ว ทางก้อยก็แล้วแล้ว เหลือน้ำต้ม เทใส่ถ้วยใส่หยัง จัดใส่ถาด วางใส่ผัก พี่น้อง ผักก็ได้ เว้ย ไป แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ บาดที่นี่ มาพี่น้องมา ก้อยปลาอีก่ำ ก้อยปลาอีตู เรียบร้อยแล้ว จัดใส่ถาดพี่น้องมา มีเทิงแจ่ว แจ่วขี้ปลานะครับ แล้วก็ต้มน้ำมันขี้มือ <laughs> เอามาซดนำพี่น้อง เอาผักกับผักแกล้มพี่น้อง ล้นเลยบาดนี้ บักแข้งนะครับ อันนี้ขมิ้นขาวนะครับ ขมิ้นขาว เอามากินกับก้อยปลานะครับ ผักกระโดนแน่ พี่ ผักกระโดนเด็ดจากสวนใหม่ๆ แล้วก็ผักอีเลิศนะครับ ผักกาด บักถั่ว โอ้ย มา หลายอย่าง โอ้ ครึ้มแล้วบาดนี้ ข้าวก็ข้าวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ มาพี่น้องมา เฮ็ดให้เบิ่งกระโดนเติบเด้พี่น้อง ไปซดฮ้อนๆ เย็นเบิดอีหลี ขมอำลำเลย ขมอำลำ แจ่วขี้เพี้ยปลา <laughs> โอ้ แซ่บเด้อพี่น้อง มันลงไวอะ มา ฝูงบินต่ำนำมาล่ะ ยำบักพริกหน่วยไปนำ นี่แหละ แนวมันแซ่บ โอ้ย หัวขิงหยังขิงก็ได้ เพี้ยปลามัน เอาสูตร ซดแจ่วใส่นำบัดนี้ โอ้ ขมเข้าท่า ขมอำลำ แซ่บตัวละพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก พี่น้องเพิ่นว่าใส่กับไอ้อิหยังกว่า สลท <laughs> สลท คือหยังวะติ <laughs> อุ้ย เอาก่อน ใส่แบบนี้พี่น้อง ซดกับแจ่วมันนี่ โอ้ย คัก มันแซ่บให้มันหิวข้าวเนาะบัดนี้ ผักกาดกะกำลังพอดี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เหงื่อเต็มถีบเลย ป๊าด เบิ่ง นำมันแขนขึ้นเต็มเลย เอ้า ม้วนใส่นำกันเลย ผักกระโดนนี่กะ ปู๊ เข้าท่า ยุบใส่กัน เนื้อแก้ว อ่อนบ่เนี่ย เนื้อก็หลายเด้อปลานี่ ป๊าด คัก พี่น้องที่เคยกินนี่ พี่น้องสินึกรสชาติได้เลย ก้อยปลาอีตู่ ลาบปลาอีตู่ คักเด้อพี่น้อง ถ้ามันค่ำค่อยกว่านี้ บรรยากาศมันสิดีพี่น้อง ใส่เข้าไป โอ้ย บ่ต้องปิดขวด เอาเบิ่ง หลังบ่าวท้าวว่ามันอาบน้ำนะพี่น้องเด้อ เปียกเบิด ป๊าด เปียกเบิดหน้าเบิดตา ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใด๋ได้ แนวมันแซ่บเนาะ <laughs> อุ้ย น้ำต้มกะนัว อันนี้ก็แซ่บ คักคักพี่น้อง เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ก็ก้อยปลานะครับ ก้อยปลาโขง ก้อยปลาอีก่ำ ก้อยปลาอีตู่นะครับ ฝากพี่ต่อน้อง โดนแล้วพี่น้องบ่ได้กินก้อยปลา ก้อยใส่มดแดงนำ แล้วก็บีบบักนาวใส่พร้อม เพราะว่ามดแดงมันเปรี้ยวบ่พอ รังสรรค์เอาพี่น้อง เมนูก็ได้ ไอ้ผักกาดหินแหน่ ได้ผักกาดหินมาเด้ ผักกระโดนอยู่สวนกำลังงาม อยู่นาเฒ่าพ่อนี่แหละ กับผักอีเลิศแหน่ แซ่บๆ นะครับ ยามนี้มันหาอยู่หากินก็พอได้ เอา ฝากพี่น้องนะครับ สู่หม่องสู่บ่อน สู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ